สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี แนวทางจะเป็นของเจ็ดเซียนดังที่ให้มาเป็นประจำเนาะ ลาวสามัคคีจะออกทุกวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งจะมีลาวสามัคคี อ่ะ เมื่อวานของเซียนหนุ่มเข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะ มีไผได้ไผตามบ่เนาะ แต่ถ้ายังไม่มีใครได้ใครตาม วันนี้เรามาติดตามชมใหม่ว่า ลาวสามัคคีของเซียนๆ จะเข้าจะปังอีกไหม ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มเนาะ ลาวสามัคคีหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มเข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะ 2992 นะคะ ลาวสามัคคีออก 914 บน ล่างออก 29 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างพ่อแม่พี่น้อง หลักร้อยมาเต็มๆ พอเข้าหลักร้อยปุ๊บ ลงหลักหน่วยเลยทันทีเนาะ 9 เนาะ 9 กับ 1 สามเด้ง ตัววิ่งตัวรูด เอ้า มื้อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ของเซียนหนุ่มลาวสามัคคีมีทุกวันเด้อค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 9229 ถึงจะเข้าตัวกลับ เน้นให้แค่สามหางแล้วก็ให้แค่สี่หาง ไปง่ายมาง่ายพ่อแม่พี่น้อง เอา ว่าจังใดมื้อนี้ สิไปนำบ่ เกือบแตกสามตัวแล้วเด้นี่ 94 เพิ่นก็ให้มาเนาะ แต่แยกกันมาเฉยๆ บัดตัวนี้บ่เอามาซ้ำหลาเนาะ 941 นี่เนาะ เป็น 94 913 พ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกตรงๆ เด้นี่ รัฐบาลลาวออก 914 เพิ่นให้มา 913 เป็นตาจับตามอง มื้อนี้มาติดตามชมผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มลาวสามัคคี ไปง่ายมาง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย 2 ทุ่มครึ่ง ทุกวัน มีกันทุกมื้อ เอา เตรียมตัวแคปหน้าจอ คันผู้ใดสิไปกับเซียนหนุ่ม เพราะว่าจะมาสรุปเจ็ดเซียนดังให้ทุกวันเนาะ ลาวสามัคคีมีกันซุมื้อเด้อค่ะ เหมือนกับฮานอยเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง คันผู้ใดจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 36 37 56 57 เบิ้ลจะเป็น 3355 3 ตัว 3 หาง 356 357 335เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 3 หาง 37 56 57 ตัวเน้นตัวจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ 3 ตัวเน้นหางเดียว 357เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใครจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ บ่ให้เบิ่งฮอดประวัติเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะประวัติเพิ่นเข้าดีเด้อเพราะว่าหลายคนคือเบิ่งมือต่อมือไปเลยนั่นล่ะค่อยมักมาดามติเว้ยอย่าว่าจังซั่นเนาะหาลังเที่ยก็อยากโซ่อยู่เด้อย่างเลขลับนางฟ้านี่งวดก่อนเข้าไหม งวดก่อนนี่ของเพิ่นเข้าบ่บ่เข้าเนาะเอ้าบ่เบิ่งประวัติก็เบิ่งมือต่อมือไปเลยซั่นพ่อแม่พี่น้องของผู้ใดเข้าเพิ่นก็สิรู้กันดีอยู่เนาะสำหรับแฟนคลับของลาวสามัคคี เลขลับนางฟ้าเข้าไปตัววิ่งตัวรูด มาทั้งบนและล่าง2กับ4 4มาบน2มาล่างพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ1 2ตัว4หาง เพิ่นให้แค่4หางกันสู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องน่าติดตามเนาะ อ่ะ2ตัว4หาง93 94 13 14เบิ้ลก็จะเป็น9911 3ตัว3หาง913 914 991 2ตัวเน้น2หางแขน 13แล้วก็14เน้นที่1รูดที่1เด้อค่ะเด้อ3ตัวเน้น2หาง913 914อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะอ่ะแล้วต่อไปเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัย ตัววิ่งตัวรูดถือว่าผ่านนะคะยังผ่านอยู่เนาะ เข้าไปที่4เด้อค่ะเด้อจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ จับคู่ให้เกินพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นบ่ถึง จับคู่ให้เกินเพราะว่ารัฐบาลลาวออก โอ้ยมาดามลืมเขียนให้เพิ่นตัวนี้ของชอเชษชัยรัฐบาลลาวออก914ล่างออก92เนาะของเพิ่นเข้าไปเนาะ เอาไปที่4อ่ะมื้อนี้เฮามาติดตามชมใหม่ ของชอเชษชัยเอาเขียนให้จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องบ่สิว่าของผู้อื่นบ่เขียนเนาะ ของข่อยบ่เขียนให้บ่สิว่าอีกละเนาะ เพราะว่าลาวสามัคคีกับ ฮานอยคล้ายๆกันเด้อ สองทุ่มครึ่งออกทุกวันลาวสามัคคี อันซ้ายขยัน อยากไปฮานอย โออยากไปลาวเตรียมตัวเลยพ่อแม่พี่น้อง ได้ไปกันทุกวัน แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้ ชอเชษชัยให้มา รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 4 2 ตัว 2 ตัว 6 หาง 17 10 13 47 40 43 เบิ้ลจะเป็น 11 44 3 ตัว 4 หาง 1 4 7 1 4 0 1 4 3 1 1 4แล้วค่ะ 2 ตัวเน้น 4 หาง 17 13 47 43 3 ตัวเน้น 2 หาง 147 143 ด้วยค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าประวัติบ่ได้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องหลายคนสรุปให้ทุกเซียนทุกวันเลย งวดต่องวดไปเลยเนาะ อ้าวของไผเข้าของไผปังก็เบิ่งกันไป แต่ว่าล็อกกิ๊กนี่เข้าเด้งวดก่อนนั่น24เด้ ของเพิ่นเข้าเด้พ่อแม่พี่น้อง อย่าว่าของเพิ่นบ่เข้าเด้จังซี่ล่ะคันบ่ได้เบิ่งประวัติเฮาก็บ่รู้เนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุด แต่งวดก่อนหน้านั้นเข้าไป มื้อนี้ถ้าผู้ใดสิตามเลขล็อกกิ๊ก ข้อยแคปหน้าจอไว้อยู่ดอกมาดามข้อยเห็นหมดล่ะว่าติ ผู้เพิ่นตามว่า ผู้เพิ่นบ่ตามเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นก็สิบ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 8 2 ตัว 6 หาง 6 กับ 8 2 ตัว 6 หาง 69 60 89 80 เบิ้ลจะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 689 680 668 2 ตัวเน้น 3 หาง 69 60 89 แล้วก็ 3 ตัวเน้นหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง 689 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดี ลาวสามัคคีไปง่ายพ่อแม่พี่น้อง เอามาหัดไปนำกัน อันแต่ว่า FC บางท่านบางคนบอกว่าบ่ได้หัดยากดอกมาดามว่าซั่น บ่ได้หัดยากบ่ได้หัดยากว่าซั่นว่าบ่ได้หัดยากคือรถมาไป ผู้ใดสิไปกับซ่องสุวรรณซ่องสุวรรณบ่ผ่านเนาะ แต่งวดก่อนเข้าไหมแหน่จังซี่ละอดบ่ได้ให้เบิ่งจักหน่อย งวดก่อนของเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะนี่เห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้อง งวดก่อนก็เข้าเด้อตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างเด้ของซองสุวรรณ มื้อนี้มาตามใหม่มื้อนี้ตามใหม่คันผู้ใดสิไปนำซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนรูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ เพราะว่ามีทุกวันเนาะ สายขยันไปลาวสามัคคีบาทนี่ ตัววิ่งตัวรูด6กับ3 3กับ6 2ตัว6หาง37 38 39 67 68 69เบิ้ลก็จะเป็น33 66 3ตัว4หาง3 6 7 3 6 8 3 6 9 3 3 6เด้อค่ะ2ตัวเน้น4หาง36 39 76 67 67พ่อแม่พี่น้อง67 69 3ตัวเน้น2หาง367 369เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาก็ถือว่าตัวรูดยังผ่านเนาะค่ะเนาะ ตัวรูดยังผ่านเข้าไปที่4เด้อค่ะเอามือนี้มือไม่ไปไม่ผู้ใดสิตาม เลขมีที่มาผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาจับตามองห้ามกระพริบสายตาเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว6หาง03 04 05 23 24 25เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว4หาง023 024 025 002เด้อค่ะ2ตัวเน้น4หาง03 05 23 25 3ตัวเน้น2หาง023 025เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ลาวสามัคคีของ เลขมีที่มาเนาะ อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องเป็นของดารามาดามอยู่หลังไมค์คือเก่าแหละ บ่ว่าสิเป็นลาวสามัคคีรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาโอ้ยเนาะแต่ว่าฮานอยไปอยู่เด้ล่ะพ่อแม่พี่น้องให้ไปนำแน่เด้อให้แห่บุญกฐินไปนำเพิ่นแหน่ แห่บุญเดือน4ไปนำเพิ่นแหน่บาดนี้สิเป็นบุญเดือน4เนาะบุญกฐินผ่านไปแล้ว เอา มาใหม่บาดนี้ไปใหม่คือเก่าล่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวที่อันกับมาดามไผสิไปนำมาดามแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ4 2ตัว4หาง 25 26 45 46 เบิ้ลจะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 2 4 5 2 4 6 2 2 4 เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 2 หาง 2 5 4 6 แล้วก็ 3 ตัวเน้นหางเดียว 2 4 6 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปลาวสามัคคีกันสู่กูสู่คน 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ